สวัสดีครับผมดรสุภเกียรติสุภสินจากมหาวิายทยาลัยเทคโนโลยีลาราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ครับผมของผมได้รับรางวัลเกียรติคุณนะครับจากสภาวิจัยแห่งชาติวชนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสําสนักงานวิจัยแห่งชาติคือวอชอเช่นเดียวกันครับนี่โครงการเป็นโครงการอะไรครับชื่อโครงการชื่อโครงการสารสกัด ื่อโครงการนี้เป็นนวัตรกรรมสกัดสารสมุนไพรพลังงานร่วมระหว่างเผาอิเล็กทริกฟิลและอันตราโซนิกในการสกัดสารสําคัญจากพืชสมุนไพรครับผมอันนี้เป็นเป็น,ปนยังไงพระเ้าอาทิตยที่ที่ผลงานที่ใช้ที่ได้นี่คือ,อผลงานที่ได้นะครับจะเป็นเครื่องสกัดสารสมุนไพรแบบนอเทอร์มอลแอคชั่นเหตุผลที่ผมทําเครื่องนี้ก็คือเครื่องเนี้ยในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันการสกัดสารสมุนไพร มีหลากหลายรูปแบบเช่นวิธีการต้มการแช่หรือใช้ความร้อนนะครับมันจะทําให้สารสําคัญบางตัวในพืชสมุนไพรเนี่ยเส้นทิทีออกไปหรือพูดง่ายๆคือหายออกไปจากพืชสมุนไพรนะครับ,จะ,รบ,นะรบจะได้ยิวนะย่วต่ำในเะครื่องผมเนี่ยเป็นแบบ Non อนเทอร์มอ t แอคชั่นคือสกัดสารสมุนไพรโดยไม่ใช้ความร้อนอในในการที่ไม่ใช้ความร้อนเนี่ยมันจะข้อดีก็คือ มันจะทําให้สารสากัดสมุนไพรสารบางตัวอย่างเช่นโพลีฟนอลพวกนี้ไม่หายไปยังคงมีเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแล้วเราจะเอาไปแปรรูปเป็นคอสเมติกนะครับหรือเครื่องสำอางอาหารเครื่องดื่มหรือยาสมุนไพรบำรุงกำลังหรือบำรุงสุขภาพได้ครับ อันนี้คือเครื่องตัวนี้คือเครื่องนี้ใช่ไหมอันนี้คือตัวอันนี้คือโมเดลครับเ,เครื่องจริงอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ,รบอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับ,รบของเรามีตั้งแต่1.8ลิตรที่เราทําต่ําสุดก็คือ0.8ลิตรไปจนถึง20ลิตร30ลิตรครับผมอันนี้ผลงานอันนี้ตัวอย่างตัวอย่างผลิตอันนี้ตัวอย่างผลิตภัณฑ์อันนี้สกัดพริกเพื่อลไล่กระลอ,อกไล่ช้างมากินพืชผลทางการเกษตร นะครับแล้วก็เป็นคอสเมติกอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องสำอางบำรุงผิวผิวเต่งตึงครับเรากำลังจะต่อยอดเป็นลถฟ้าลดกางด้วยนะครับ,รบอีกอันหนึ่งจะเป็นสารส,ส,ารสกัดสมุนไพรจากมเมล็ดลำไยแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับวิเวียร์สีสระแรงสัตว์กัดต่อยนะครับอีกอันหนึ่งจะเป็นสีผสมอาหารนะครับผสมอาหารและเครื่องดื่ม คือมันจะมีทั้งแบบน้ําและแบบผงนะครับเราสามารถเอาไปทดแทนสีผสมอาหารในปัจจุบันได้นะครับอีกอันนึงแอปพลิเคชันที่เครื่องนี้ที่ทําอยู่นะครับทําวิจัยอยู่ก็คือสกัดสีจากเปลือกไม้เพื่อเอามาย้อมผ้าที่ทําอยู่ในปัจจุบันณปัจจุบันเราเราทํทอยู่ช่วงงานวิจัยอยู่นะครับเอา,อาผมต้องพูดหลักการไหมห,หลักการง่ายๆคือเราอะ สนามไฟฟ้าเนี่ยมันจะทํางานโดยอ่าปเบรคเซลเมมเบนคือผนังเซลล์ของพืชเนี่ยทำให้เกิดรูพุนเยอะๆที่เรามองไม่เห็นต้องใช้เครื่องอเครื่องเซมที่สามารถดูได้ผนังเซลว่าเกิดรูพุนอะไรบ้างลักษณะการเกิดยังไงบ้างจะเกิดรูพุนเยอะๆแล้วเราใช้อันตรสุนิกในการผลัดสารสัมพันธ์ออกมาทําให้ประสิทธิภาพยิ่งขึ้นลดร,ระยะเวลาลดพลังงานและ อีกอย่างหนึ่งลดสารสกัดสำคัญได้น้อยลงเราสามารถเอาไอตัวไอตัวตัวทำละลายกลับมาใช้ใหม่ได้ครับผมอันนี้ก็คือแตกต่างจากกันที่เขาเรียกว่าในสกัดเย็นทั่วไปโดยใช้ตัวนี้ใช้ไฟฟ้าเพื่อช่วย่คให้ใช้ไฟฟ้ากับใช่ครับขึ้นแล้วก็สามารถดึงสารสกัดออกมาได้มากขึ้นครับใช้ไฟฟ้ากับขึ้นขึ้นความดีครับครับผม อันนี้ต้นตัวต้นแบบนี้ต้นทุนประมาณหมายถึงว่าต้นทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้หมายถึงว่าตัวตัวที่จําหน่ายอะไราหมครับอ๋อตัวที่จําหน่ายมีตั้งแต่สองแสนห้าจนถึงหลักล้านครับครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดขึ้นอยู่กับปริมาณขนาดครับครับผมหรือบางทีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจะต้องการแอปพลิเคชันเดียวเราก็สามารถดรอปราคาลงได้ครับครับผมครับแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ก็คือสามารถติดต่อได้ที่ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรผมได้เลย0871877074หรืออ e ีเมลตามานามบัตรที่แนบไปนะครับติดต่อผมได้โดยตรงดร,รสุภเกศสุภสินจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับแล้วก็หรือติดต่อทางมหา,า,มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้ครับผม ครับผม